ครับ สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพราหมูครับ ก็มีหมูครับ ใบกะเพราครับ หอมใบมะกรูดกระเทียมพริกครับผม เดี๋ยวเราก็สิมาผัดกันครับบัดนี้ ครับบัดนี้ครับเราก็สิมาซอยหมูครับ บ่มักฟักไหมครับ มักแบบซอยไหม ซอยแบบนี้เลย แล้วแต่ผู้มักครับผู้มักฟักให้ละเอียดก็มักก็ฟัก ผมนี่มักซอยแบบนี้ครับ จะเป็นชิ้นชิ้นเลย ซอยไปเรื่อยๆ ตอน งามบ่งามเนี่ยก็นำรถ เอาตามใจความครับ มักแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะ ตำพริกครับตำพริกกับกระเทียมใส่กัน ตำพอหยาบๆก็ได้ครับ ตำไปจะผัด เผ็ดๆรส เอาครับบัดนี้ก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชแล้วครับ ใส่น้ำมันพืชเท่ากับ พริกใส่เลยครับ จวด เอาพริกเล็กน้อยกันครับ โอ้ รสเด็ด กินจามเลย หมูใช่ครับก็ใบมะกรูดใส่พร้อมกันเลยครับ ผัดเลย โอ้ โอ้ กินผักก็เครื่องหอมเครื่องเสียบดังวะ เอาครับไป เอาไปดู น้ำตาลครับน้ำตาลใส่น้ำตาล ผงนัวครับ รสดีครับ น้ำมันหอยครับ ใส่เลย โอ้กิน แสบตาเลย น้ำปลาจะหน่อย โอ้หอม หยอดน้ำจักหน่อยครับ หยอดน้ำจักหน่อย ใส่หอมครับ ใบกะเพราครับ ใส่เลย เราจะมักครับผู้ใดมักปรุงรสเด็ดเข้มๆก็ ใส่เพิ่มอีกครับ เอาบาน เสร็จแล้วครับบาน นะครับบานเสร็จแล้ว เอาไปตักใส่จานครับ โอ้หอม เป็นยังไงครับบัดนี้โอ้ เดี๋ยวแซ่บจะบัดนี้ ครับผม เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราหมูสับครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผัดกะเพราหมูบ้านๆเฮาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ